กำลังสิออกป่าใหม่กำลังสิออกป่าใหม่พี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะ หนึ่งดอก สองดอกนี่อันตรายเลยจ้ะเห็ดเมา
Det var stor, mamma.
ฟลัวซับ อือหือใหญ่มากใหญ่มากบานเต็มที่แล้วจ้ะ สองดอกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังสิออกป่า เอาวนไปวนมา
Kantarell.
อู้ผู้ดอกนึงอยู่เนี่ยสุนโอ้เห็นตา
Hæ?
ผู้ดอกนึงอยู่พุ่น โอ้ดอกนึงพี่น้องเอ้ย อืม หนึ่งดอก สองดอก อืมสามดอก
Her er det stor, mamma.
นี่อะไรนี่ก่อนจ้ะ
Her.
สามดอก
Mamma.
อืม
Her er det også sopp.
อืม
Se.
Ja, ja, ik maar, ik ik plukke først.
Nei, her.
อืม
Stopp her.
อืม ja, ja, ja. พี่น้องเอ้ย จ้ะกองไว้ก่อน ไปไว้พุ่นนะจ้ะ
Mamma,
มีดอก นึง
vil du ha den litt videre?
โอ้
Her.
โอ้ยนี่ดอกนึงโอ้ยได้ได้เอ็ดละพี่น้องเอ้ยตั้งไว้งามๆโอ้ยตั้งไว้ถ่ายรูป <laughs> มันยังเนาะเก็บมาแล้วเขามานับเบิ่ง
หนึ่งดอก Kjempefin sopp eller kjempefin Johannes?
<laughs> Kjempefin Johannes ดีมากเลยครับ อุ้ยสองดอกจ้ะ สองดอกสองดอก เริ่มออกไปป่าใหม่แล้วเด้อจ้ะ ป่านี้เขาพอแค่นี้จ้ะ เอ้า ได้เห็ดโอ้ยเขาสิออกป่าใหม่ว่าสิออกป่าใหม่กำลังสิออกป่าใหม่พี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก
Oi!
เออ ฮะ อุ้ย พี่น้องเอ้ยมึงเห็ดนี่
Det var stor.
เห็ดนี่เห็ดนี่อันตรายเลยจ้ะเห็ดเมา
Det var stor, mamma.
ฟลัวซับ อือหือใหญ่มากใหญ่มากบานเต็มที่แล้วจ้ะ สองดอกนี่เห็นดอกหนึ่งจ้ะ หนึ่งดอกอุ้ยตุปุตุปุตุปุโยเนส มึงลูกพ่อแม่พี่น้องเฮา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกำลังสิออกป่า เฮาวนไปวนมา
Kantarell.
อู้ผู้ดอกนึงอยู่เนี่ยสุนโอ้เห็นตา
Hæ?
ผู้ดอกนึงอยู่พุ่น ก็เรดฟาร์มเสียดู
Hva?
เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ
Rett fram.
เห็นไหม เทีย ไอ้จะเธอพอซับเนาะเทีย
Nei.
เทีย
Jeg så en litt det var kvinner.
อืม โอ้ดอกนึงพี่น้องเอ้ย ว่าสิออกกำลังสิออกปลาละจ้ะแต่ว่าเฮาก็เห็นอีกอยู่จ้ะเก็บแล้วก็เก็บแล้วเนาะ ขามันบ่ทันได้ตูมบ่คัน มันยังบ่บานได้จ้ะแต่ว่าขามัน เน่าเนาะ
Hvorfor ser du kongler, mamma?
ลูกชายบอกมันบ่แม่นเห็ดว่าซั่นมันเป็นนั่น เป็นลูกสนว่าซั่นโอ้ลูกสนจังใดลูกเห็ดคักๆเห็ดผึ้งหวานดอกตุปุตุปิอยู่จ้ะแต่ว่า แต่ว่ามัน มันเน่า ขามันเน่าเร็วๆเนาะ เก็บจ้ะ หลังจากที่เฮาสิออกจากป่า เฮาก็ยังได้เฮาก็เก็บตัวไปจ้ะ ย่างวนไปวนมาก็ตุปุติปิอยู่ อืม Plukka kongla
Det er ikke sopp, det er kongler.
โอ้ โอ้ลูกสนว่าซั่น เนาะ
Det er ikke sopp, mamma.
อือฮึ Ja, kongla kan man litt.
Hvorfor plukka du den?
Nei, jeg ser kanskje ja. <laughs> บูป่าบูเมืองมา ก็มาได้เห็ดอีกดอกจ้ะ
Mamma.
ฮะ
Kan jeg gå inn her?
Ja เฮาสิออกแล้วจ้ะ วนสิออกแล้วมันก็มีเห็ดเนาะเฮาก็เก็บต่อไป เออ ส่องเบิ่งเห็ดจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปหาลูกชายก่อน ฮะ วะ เดี๋ยวเราอุ่นบอกข้างนอก Yes, we go. ออกข้างนอกแล้วจ้ะ โอ้ตัวสิได้ออกเห็ดไม่หยุดเนาะ เป็นพักๆไป อือฮึ ออกไปแล้วจ้ะไปหาลูก ออกไปแล้วหาลูกชายแล้วจ้ะ ฮะวะ
Mye sopp her.
เออไป หาลูกชายแล้วจ้ะอู้ย ปาดเห็ดอยู่ข้างทาง
Mamma, det er mye sopp her.
อืม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว giftig eller?
Nei.
Er det
Jo.
giftig?
Jeg vet ikke.
Jo, giftig den med.
Den er giftig.
เห็ดเห็ดเห็ดพิษตาลายเลยแต่เฮาเบิ่งดีๆก่อนเฮาสิจับเนาะ
Men her.
โอ้
Her.
อืม
Så.
โอ้ยโจเนสโจเนสบอกว่าเห็ดว่าซั่นลูกชายบอกเห็ดว่าซั่นจ้ะ นะ หนึ่งดอก สองดอก อืมสามดอก
Her er det sopp, mamma.
นี่อะไรนี่ก่อนจ้ะ
Her.
สามดอก
Mamma.
อืม
Her er det også sopp.
อืม
Sånn.
Ja, ja, ik maar, ik ik plukken først.
Nei, her.
อืม
Stopp her.
อืม ja, ja, ja. พี่น้อง จ้ะกองไว้ก่อน
Her.
โอ้ โอ้ซับ
Her.
อืม ลูกชายบอกเห็ดได้จะเห็ด ดอกนี้ได้เห็ดงามบ่ดอกนี้
Her er sopp her. Mamma.
เน่าเลยดอกนี้จะเน่า
Jeg tror det er
อืม Ja, giftig vi tar inte ta på. ใส่บอกว่าเห็ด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  ลูกชายบอกเห็ดเห็ดว่าซั่น
Mamma. Tråkka du på soppen?
เอ้า <laughs> เหยียบเห็ดจะเหยียบเห็ด เฮ้ย
Ikke tråkka på soppen, mamma.
ลูกชายบอกอย่าเหยียบเห็ดว่าซั่นโอ้ยมุน โอ้ยมันเน่าจ้ะ
Skal du ha den litt bedre?
โยนไปไว้พุ่นนะจ้ะ
Mamma,
มีดอก นึง
skal du ha den litt bedre?
โอ้ โอ้ยนี่ดอกนึงโอ้ยได้เอ็ดละพี่น้องเอ้ยตั้งไว้งามๆโอ้ยตั้งไว้ถ่ายรูป <laughs> มันหยังดอกเขาเก็บมาแล้วเขามานับเบิ่ง นับเบิ่งเลยจ้ะเด้อ
Ni så.
อืม อืม
På ett sted.
อืมมองเนี่ยกลุ่มเดียวกันได้จ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดมองนี่สิบเอ็ดดอกจ้ะสิบเอ็ดสิบสองจ้ะตัดขาเห็ดไปเลยเพราะว่า
Sånn.
ดอกมันน้อยๆมันมันบ่ใหญ่บ่อวบคือเก่าแล้วจ้ะรู้สึกว่ามันสิรุ่นลาลา รุ่นลามันแห้งๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะดิน จ้ะ ได้สิบกว่าดอกเลย กลุ่มนี้ก็ได้สิบกว่าดอกจ้ะขึ้นมานี่ สะอ่อนเนาะแต่ดอกมันบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ มองเดียว ลูกชายมายืนเฝ้าท่าแม่ มามาเฮ็ดอยู่นี่ว่าซั่นเพิ่นเพิ่นจำเนินนี้ได้ตลอดได้จ้ะมายามใดก็ มายามใดก็ได้ได้น้อยได้หลายแต่มารอบนี้ได้หลายจ้ะ ได้หลายอยู่ดอกนี่ ดอกนี่งามงามแดดส่องแน่นึง แดดส่องนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ บังแดดจักหน่อย แดดมันส่องมา เสียงนกเสียงกาเสียงคนตี ก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่จ้ะ หัวขาด โอ้ได้บ่บ่ได้ขาบ่ได้จ้ะครับ ดอกน้อยๆดิขามันเน่าหมดแล้วจ้ะ บ่ได้เฮาไปต่อไปต่อ ผู้บ่าว ไปแล้วจ้ะเพิ่นตีกอบเฮาก็หาเห็ดไปเนาะจ้ะเนาะเพิ่นดูเห็ดเฮาก็จอด โอ้ยได้บ่ดอกนะ โอ้ยบ่เบิ่งย่างไปเหยียบเห็ดแม่ อือ
Vondt i magen.
วนที่มากัน เห็ดฟังซะเลาะนี่มันมี ปกติมันมีเป็น กลุ่มเป็นกลุ่มเลยจ้ะมื้อนี้บ่มีกลุ่มเนาะ มีได้ดอกเดียวจ้ะ มึงส่องมึงอีกกัน มีบ่
Så
บ่มีจ้ะ เฮียเฮีย
Så.
ฮะ โอ้
Du sa gå rett fram.
โอ้ อยู่ใส่เห็นเห็ด อยู่ใส่เห็นเห็ด บอกว่าย่างตกไปเลยว่าซั่นเห็ดขึ้นอยู่จ้ะ ว่าบ่มีก็มีอยู่
Mamma, du sa rett fram.
ยาอีกสากเลยฟาร์มดูเสียดูซอบซะดูเข้ามา
Nå jeg går rett fram.
อืม พุ่นดอกนึงพี่
Jeg må gå rett fram, sier nettopp.
โอ้ยมองนี่ขึ้น ฮะ เอ้ยนี่ได้อีก
Jippi.
อีกดอกนึงแล้วจ้ะ
Det er gul.
อืม พี่น้องเฮา
Så.
นี่เห็นบ่ดอกหนึ่งน้อยๆเฮาบ่เอาเด้อจ้ะนี่ นี่เห็นบ่ดอกน้อยๆคุณดอกหนึ่งกำลังขึ้นจ้ะ นี่ บ่เอาจ้ะบ่เอาปล่อยซะปล่อยไว้ซะ นี่ว่าส่ง ส่งมีคนมาดึงเอาดอกใหญ่ๆไปแล้วแต่ขามันตะปุอยู่ ฮะ ซับ ลูกชายบอกเฮ็ดว่าซั่น ว่าแม่นเห็นดอกตะปุอยู่นี่เบิ่งก่อน ว่าแม่นเห็นดอกตะปุอยู่นี่ใส่ล่ะแม่นบ่อู้อีหลี อู้ยโยเนส โยเนส ได้อยู่นี่อีกสองหมองเลยจ้ะสองดอกจ้ะ อย่าเอิ้นเอิ้นเดี๋ยวไป ลูกชายก็เอิ้นแม่เฮ็ดว่าซั่น เอาไปตัดขาหมองเดียวก็จ้ะ ไปเบิ่งลูกลูกชายได้หยังเซ้ย โว้
Yeah.
ฮะ อู้ อู้ยลูกชายยืนเฝ้าเฮ็ดไว้ท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุ้ยดอกนี่ Kjempefin โยเนส ดอกนี่งามคักพ่อแม่พี่น้องสองดอก หนึ่งดอก
Kjempefin sopp eller kjempefin Johannes?
<laughs> Kjempefin Johannes ดีมากเลยครับ อุ้ยสองดอกจ้ะ ว่า kjempefin sopp Johannes fin นะโอ้ kjempefin Johannes อกซัน อีจิได้ <laughs> Kjempefin บอกว่า เห็ดงามหรือว่าโยฮันเนสรอว่าซั่นบอก ก็รอทั้งเห็ดรอทั้งคนล่ะ บอกมาเบิ่งเบิ่ง ก็ว่าเห็ดงามหรือว่าคนเก็บเห็ด งามว่าซั่น เอา
Mamma,
ฮะ
du derfra.
ไอ้เก็บลมจะ ของกิ่งใหม่เก็บลมมาตัดมา เอามานั่งพัก นั่งพักริมน้ำแล้วจะน้ำก็บ่ค่อยมีปานใดดอกน้ำ ตัดขาเห็ดริมน้ำเนาะจ้ะเนาะ ฮะ Vi bort. Han lager bra där bort. Vi bort.
Nej, jag tycker.
ฮะ
Han har kongla.
Kongle.
Den ut og
อะไรเถอะ โอ้เข้ามาดิ
<laughs>
โอ้ฟุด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 เนี่ย
Jeg klarte det!
ยา
Se. Kikk her.
เล่นอยู่ลูกชายเล่นเฮาก็เก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะลูกชายเล่นกับลูกสนเฮาก็เก็บเห็ด ตุปุติปิอยู่จ้ะ
Mamma.
มันเป็น
Men kan vi ikke det?
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงดอกนี่โอ้ยผ่ากินหัวมันล่ะเสร็จละมึงดอกหนึ่งอีกดอกนี้เน่าแล้วจ้ะดอกนี้เน่าแล้วลูกชายถ่ายอยู่ข้างนอกแล้วจ้ะเพราะว่าเขาแวะเขาแป๊บเดียวอันนี้เขาแวะแวะเขาแป๊บเดียวเขามาเอามองที่เคยมองที่เคยได้แล้วจ้ะได้สองดอกจ้ะไปต่อจ้ะไปต่อไปต่อผู้บ่าวผู้บ่าวถือกระตาเห็ดมาผู้บ่าวถือกระตาเห็ดซอยแม่มาละจ้ะคุณไปต่อเนาะ